ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
โอ้ยโอ้ยขึ้นคอมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายก็ต้องยอมให้ขึ้นคอมเถียงกันทุกวัน
เฮ้ย น้อง
เป็นไงพี่
น้องเกรซ รสเหมือนเหลาจริงๆ แต่อย่าไปกินของน้าค่อมนะ
จริงเหรอ
แกใส่น้ำตาลออกหวานโอเคเลย เหมือนภัตตาคาร
รสชาติกลมกล่อมมากอะ
เหมือนภัตตาคารคุณลองนี้ดิแค่น้ำมันไม่ต้องปรุงอะไรเลย
นี่แทบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ
ร้านอย่างเงี้ยไปขายที่ไหนก็รวย
เหมือนภัตตาคารเลย นะนะใช่ไหม
ใช่ แล้วหนูจำได้ว่าเนี่ยเขาทำเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยกระเพาะปลาเนี่ย
เออทำเร็วด้วยรส
เร็วมาก
กลมกล่อมมาก อันดับหนึ่งแล้วใช่ไหมประเทศเรา ไม่ในในด้านไอ้ที่ว่า ซี เอ็น เอ็น จัดอันดับสตรีทฟู้ดอ่ะ
น่าจะใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันดับหนึ่งอยู่ที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่มีสตรีทฟู้ด
สุดยอด
ดีที่สุดในโลก
ใช่ใช่
จะไม่ดีได้ไงไปตอนตีสองตีสามยังมีกินพี่
มีของกินตลอด
ใช่
อยู่ชาติอื่นไม่มี
เวลา
ขายถึงเช้า
ทาง
ใช่
มันเป็นอะไรอ่ะขนมจีบขนมจูบมันเป็นอะไรแก
<laughs>
มันเป็นเกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวเขาบอกเป็นน้องของขนมจีบก็เป็นเกี๊ยว ลักษณะก็เหมือนกินขนมจีบนั่นแหละ แต่ว่ามีรสชาติที่ใส่ซีอิ๊วของคุณลุงเอง
ไม่ไม่เออ
อ๋อ
เป็นซีอิ๊วสูตรพิเศษ
แต่ว่าที่คุณลุงพูดคล้ายๆปรัชญาชีวิตก็คือว่า
โอ้ย
ถ้าคนเรามีหัวเนี่ยเรียนรู้อะไรก็เรียนรู้ได้ทุกอย่างสมมติทำอาหารไม่เป็นไม่ได้เรียนก็หัดเอาชิมเอาว่าอะไรมันรสอะไร
อืม อร่อยมากอ่ะ
อร่อยมาก
ใช่ แต่อิ่มเลยนะชามเดียวนี่อิ่มเลยนะ
กินด้วยกัน ใช่โหแน่นเครื่องแน่นมากเฮ้ยมันคุ้มมากนะห้าสิบบาทอ่ะ
อืม
มันคุ้มมากอ่ะ
ก็เขาบอกแล้วกินชามเดียวจะได้ไม่ต้องสั่งต่อ
เออ
เขาพูดเองเขาไม่ต้องการสั่งต่อ
โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจบด้วยความสุข happy ending มากเลยนะครับก็คืออาหารอร่อยแล้วก็ราคา
ใช
ครับผม
่
ไม่แพงแล้วก็เป็นการอุดหนุนแบบชาวบ้านชาวบ้านด้วย
ครับ
ใช
กัน
ถูกต้อ่ง
สนุกกันตั้งแต่เรื่องราวอุทาหรณ์ชีวิตครอบครัว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเรื่องราวของ
ใช่ครับ
ครับผม
ความบันเทิงกับบทเพลงใหม่ๆที่คุณบอลและคณะจะส่งออกมาเป็นระยะระยะเรื่อยๆล่าสุดตอนนี้คือขึ้นคร่อม
ครับผม ขึ้นคอมครับผม
ไปชมได้ทาง
น่ะ
YouTube
หรือว่าจะหางานพวกเราก็ได้กับ
ใช่
อ่า
ใช่
คอนเสิร์ตร้องเต้นเล่นตลกของเรามีคุณตั๊กบริบูรณ์ด้วย
ใช่
อืม
นะฮะ
มีหลายๆคนมีน้าค่อม
มีครับ
มีโรเบิร์ตสายควันพร้อมวงพร้อมแบรนด์
อ่า ก็ไปสนุกกันได้
ขอบพระคุณพี่ดูมากครับ
ครับ
เย
ขอบคุณน้องเกสมาก
ผมยินดีครับ
ยินดี
ขอบคุณทีมงาน
ครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ด้วยครับขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้าไปดูเพลงขึ้นคอมเราด้วยใน YouTube ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการครับความสุขเราหาไม่ได้ในไม่ได้ยากในประเทศไทยเรา
เออ ใช่
ใช่
มีทุกที่มีทุกอย่าง
ครับ
เพียงแต่เราจะหาว่ามันอยู่ที่ไหนเท่านั้นเอง
อืม
อืม
ก็มีความสุขกันง่ายๆ
เหมือนร้านนี้แหละครับ
ใช่ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ั
ค่ะ
บ
ลุยต่อลุย
จ้า
ไปกินกินเลย
ลุย
แม้มันจะเปรี้ยวหน่อยแต่ก็อร่อย
โกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายก็ต้องยอมให้ขึ้นคอมเถียงกันทุกวันเลิกกันทั้งปีเย็นลงสักทีโอ้ยโอ้ยโอ้ย